เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น mission อ่าอะไรวะ Dragon Ball Z Memorable Battle Movie Edition นะครับผมด่านเก้าด่านสิบเนาะก็เพิ่มเข้ามา จริงๆผมกะจะทำคลิปผ่านทุกด่านนะแต่แบบบางด่านมันก็ง่าย บางด่านมันก็ยากนะครับแต่ส่วนมากจะเจอด่านง่ายนะ เพราะว่าเบอร์ทีมผมไม่ full มาด่านนี้เป็นด่านที่เก้านะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ จะต้องจัดตัวละครอ่าต้องห้ามใช้ support item นะครับเคลียร์ mission ให้ผ่าน และก็จะต้องจัดตัวละครหลากสี ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายตัวดีสามารถใช้งานได้หมดแต่จะต้องเอ่อใส่ตัวละครให้ครบทั้งห้าสีนะครับ เป็น mission ที่ผมแบบเบื่อที่สุดแล้วตรงนี้นะครับ ผมก็มาลุยกันเลย ถ้าเกิดลุงบันกำหนดแบบนั้นแล้วก็นะ ไปเลยละการทีมทีมนี้ก็ได้นะครับ เออ แล้วก็อาจจะปรับนิดนึง อืม ผมอาจจะใส่ ใส่โบลี่เหลืองดีกว่าปะวะ ไอ้ตัวนี้แม่งเดี๋ยวแม่งแตกเหลือเกินว่ะ อืมอ่าตัวนี้ก็แน่ตัวนี้ก็แน่มา นี่ครบชาสีเหลืองมาหนึ่งสองสามสี่ห้าครบแล้วนะครับ แดงม่วงเขียวเหลืองน้ำเงินนะครับ ผมครบแล้ว มาเอ้ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมสนใจแล้ว ผมว่าแม่งมีสิทธิ์ตายว่ะ ผมเอาโบลี่ไบโอโบลี่มาดีกว่าไปลุย นะกวนอ่ะ เออ เฮ้ย ผมขี้เกียจดูอ่ะ ไม่ดูแล้วไหมเออ ไปลุย มา โอ้โห อ่าฮะโดนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันไปก่อนเลย เออ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เออ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยจะแตกวะเนี่ย แม่งแล้วตัว ตัวห่าอะไรมันขึ้นตัวสีฟ้ามึงเสือกขึ้นอีก อย่านะมึง โอ้โห ถึงชิบเป่ง เฮ้ย มัน โมนี่ เฮ้ย มันกันมันเหรอ พี่โต้ไม่ได้ทำการบ้านมันอ่ะ นี่คือกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปะชิบเป่งแล้ว แล้วทีมโบลี่ผมแม่งก็หมัดหมดเลยอ่ะ เอาละโอ้โหสามแสนหกเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้อโอ้โหเฮ้อโคตรแรง โอ้จัด โกจิต้าโอ้จัด โอเคครับมาลองกันใหม่เลยครับเมื่อกี้ตกใจครับโกจิต้าโอ้จะจัดเลยเพื่อน มึงโง่จังวะ <laughs> เออ อ่าผมสัมผัสได้เลย ผมสัมผัสได้ไอ้หมอนี่มันเอาผมแน่ เออผมสัมผัสได้เลยมันเอาผมแน่เพื่อน ต้องเอาโบลี่หลบไปข้างหลังก่อนวะ ไปรับรับหมัดก่อน รับหมัดรับหมัดรับหมัดโอเค ไปไปดิมาดิ ได้ข่าวมึงเก่งเหรอโอ้โห ปึ้ง โอ้โหตีไม่เข้า อืม โอ้โหแม่เจ้า อุ้ยไปแล้วแล้วแม่งไม่นี่เลย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยโอ้ยโดน สามทีสวย เออ อีกทีได้ไหมสวยสี่ที ตีตีสี่ที โอเค มันมันต่อยผมไหมมันมันใช้ท่าไม่ได้ไหม เฮ้ยไม่ใช้เลยเหรอ ไม่ใช้เลยเหรอ เป็นไปได้ไงวะ มึงไม่ใช้อย่างนี้แล้วก็เจอกันเพื่อน เออ ถ้านายไม่ใช้แล้วก็ฉันขอไปก่อน ฉันขอไปก่อน กูแทงแหลกแล้วตอนนี้ ทีมต้องการแทงเฮ้ย เอาเว้ย อะไรเพื่อน อย่าโกงนะรอบแรกมึงมาไม่รู้มึงมาเหนือเลยนะรอบแรกอะ รอบแรกกูแต่งสลายเลยอะเออ รอบแรกกูแต่งสลายเลย มึงนะมึง เออรอบแรกมันไม่รู้เว้ยมันมายังไงอะ อืม ว้าวไปแล้วหนึ่งดอกโดนเฮ้ยอีกแล้ว อืมโอ้โหเฮ้ยมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์บ้านหรือว่ามันไอ้นี่วะ โอ้ยเฮ้ย มันร้อยเหมือนมันร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเพื่อนแม่งไอ้ห่านี่ เล่นเงินมันไอ้นี่ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหไปแทงทีมต้องการแทง มึงต้องการแทงครับแล้วเราใช้ก็ไม่ได้เราเลยเราเกิด เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ สู่มันโบลี่ มาในบ้าสิบหกล้านไปเข้าขั้นเข้าไปไปอะไรกูไต่เข้าหน้ามันเนี่ย อืมหืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไงล่ะ เจอความพลิ้วไปมึง มึงคิดว่ามึงคิดหลบได้คนเดียวเหรอ เจอเพื่อน เฮ้ยติดทีทีดิ เอาเพื่อนเรือไป หมัดมันรับมันรับมาเลย โอ้โห โมนี่กูต่อยฟรีมึงไม่เจ็บหน้ามั้งเหรอ มึงไม่เจ็บหน้าจริงดิมึงไม่เจ็บเลยสักนิดมึงก็ไม่เจ็บหรอ นี่เหรอมึงไม่เจ็บหรอมึงโดนมึงโดนบอกเลยยี่สิบล้านแล้วมึงโดน การันตีทีทุกดอกสี่ทีเน้นๆมึงเจ๋งมากใช่ไหมแล้วตกลงแม่งโบลี่แดงแบก จะตายหาแล้วสี่รอบมึงเก่งใช่ไหม คนเก่งเหรอพี่ จะตายอยู่แล้วมึงเก่งเหรอนี่ไงล่ะ หลบโชว์ มาของจริงแล้วเพื่อน โดน เฮ้ยโอ้โหแม่งจังหวะไม่ให้อ่ะ จังหวะไม่ให้จะจัดเลย โอ้โห จังหวะไม่ให้เกิน หลบโชว์ไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ จบเกม โอ้โห บ้องหน้าไปมันเอาเรื่องเลยนะไอ้หมอเนี่ย เฮ้ยไม่ตายวะตายไม่รอดไม่รอดบอกเลยไม่รอด <laughs> ไม่ทำฉันตื่นเต้น พอหาทำผมตื่นเต้นนะฮะไอ้หมอนี่มันต้องโดนแบบนี้แหละ โอ้โหแต่แหม ไม่ธรรมดาจริง เกือบแล้วโบลี่แดงแบกว่ะ <laughs> โบลี่แดงแบกว่ะ โบลี่แดงแบกเฉยเลยครับ นะครับผมก็ผ่านนะครับทีมทีมนี้นะตอนแรกแบบเอาแบบเจอมันนี่คือต้องหลบอย่างเดียวเพื่อนอย่าไปแบบยืนแท้งเลย <laughs> โอ้เจอเจอความพลิ้วโอ้โบลี่แดงแดงโบลี่แดงแบก เหลือจะเชื่อ นะลงไปสี่รอบเป็นไงละมึง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกอันหนึ่งค่อยค่อยเคลียร์นะ สนุกดีเหมือนกันว่ะ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นดีเออโกจิต้า มึงเอาเรื่องนะแต่ถ้าไม่ตายมันแรงมากเลยเพื่อน ถ้าไม่ตายแม่งโคตรแรงนะครับไม่รู้มันแรงมาจากไหนนะถ้าไม่ตายคือโบลี่เขียวโดนไปสามแสนนะพระเจ้า แล้วถ้าตัวอื่นโดนจะเป็นไงก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือแบบจานในบ้าผมหลบโชว์ไปหนึ่งทีอะนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ไปเล่นกันได้เนี่ยด่านนี้ก็แอบเสียวหัวใจวายเหมือนกันนะผมมั่นใจเลยว่า ตัวละครตัวดีนี่อาจมีตรึงนะครับทีมจักรวาลที่เจ็ด น่าจะเอาอยู่นะครับป่าเบน่าจะแทงให้ได้นะครับป่าเบหมายเลขสิบแปดอะไรพวกนี้น่าจะพอได้นะเพราะใช้สีม่วงด้วยนะโกคูหลบแต่ไอโกคูนี่ถ้าไม่หลบนี่ก็ตายเหมือนกันนะเพราะมันตีแรงเนี่ยแต่น่าจะหลบผิวอยู่แหละสำหรับโกคูนะครับผมประมาณนี้ในแง่ผมก็ตอนนี้ต้องบอกจริงว่าทีมตัวร้ายก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง มันหาตัวแทนไม่ได้จริงๆว่ะตอนนี้นะผมให้เก่งที่สุดแล้วนะครับผมวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม